ดรปลอดประสพ ประธานอนุญาตใช้แผ่น นะครับสองสองแผ่นนะครับเชิญครับท่านครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ คือเมื่อสักครู่ใหญ่ท่านอดีตรัฐมนตรี สาธิตนะครับได้พูดเรื่องน้ำซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมรับผิดชอบนะครับที่บังเอิญที่ท่านพูดเนี่ยก็มีจริงบ้างนะครับ ไม่จริงบ้างนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ผมก็จำเป็นนะต้องอธิบายในสิ่งที่ ที่ ที่ไม่ตรงกันแล้วกันว่างั้นนะครับก็ต้องขออภัยนะครับผมจะพยายามพูดไม่ให้ท่านโกรธมากที่สุดนะครับ ทั้งหมดมีเจ็ดข้อ นะครับเอาข้อแรกก่อนนะครับข้อแรกใคร ควรจะรับผิดชอบนะครับน้ำท่วมครั้งกันนั้นกลับเรียนจริงๆนะฮะท่านจะสังเกตว่าในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะหลีกเลี่ยงการพูดเรื่องนี้มากที่สุดเพราะผมถือว่าผมเนี่ยมาจากฝ่ายเทคนิคแต่ต้นนะครับ ก็ไม่อยากให้กระทบกระเทือนใครเพราะรู้อยู่นะครับว่าน้ำท่วมครั้งกันนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำท่วมมากที่สุดในรอบร้อยปีนะครับใครมาเป็นรัฐบาลนะครับเอาเทวดามาเป็นก็ท่วมครับนะแต่เนื่องจากท่านพยายามจะอธิบายนะฮะว่า ว่าฝ่ายผมนะครับน่าจะเป็นคนถูกตำหนิมากกว่า ผมก็คงจะต้องอธิบายกลับไปนะครับ ผมกลับเรียนอย่างนี้ครับ เอาขึ้นต้นนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ทำไมน้ำท่วมก่อน สั้นนิดเดียว ข้อแรกนะฮะนี่เป็นน้ำสูงน้ำฝนมากที่สุดในรอบร้อยปีหลังจากปี สองพันสี่ร้อย แปดสิบห้า โอเคนะครับ ฝนตกเร็วกว่าปกติสองเดือน และตกอย่างต่อเนื่องพลำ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 นะครับผลที่ตามมาก็คือว่า ผืนดินทั้งหมดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า saturate นะฮะคืออิ่มด้วยน้ำดูดซับน้ำไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับแม่น้ำทั้งหมดนี่น้ำอยู่ในเกณฑ์สูง นั่นคือสิ่งแรกนะครับที่เกิดขึ้น สิ่งที่สองนะครับมาสักพักหนึ่ง ฝนตกใต้เขื่อนมากกว่าปกติสี่ร้อยเท่า สี่ร้อยเท่านะฮะ ผลก็คือว่าแผ่นดินซึ่งดูดซับน้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็น้ำก็ ท่วม นะครับแม่น้ำก็เอ่อนะครับ หมดสี่ร้อยเท่าของฝนตกใต้เขื่อนเหนือเขื่อนฝนตกมากกว่าปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เขื่อนเต็มแล้ว เพราะน้ำจากเขื่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกินก็ลงมาใต้เขื่อน ซึ่งมีน้ำตกเกินกว่าปกติ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเพราะว่าซึมไปที่ไหนไม่ได้เลย เมื่อไหลลงมาแล้วนะครับเนื่องจากประเทศไทยไม่มีระบบที่เรียกว่าระบบเลวี่นะฮะหรือโพลเดอร์อะไรก็ตามทีคือระบบป้องกันน้ำไม่ให้ออกไปจากลำน้ำ นะครับปรากฏว่าน้ำก็เขาเรียกว่า overland flood นะคือท่วมเข้าไปในทุ่งท่วมไปหมดเลยนะครับเมื่อน้ำเข้าไปอยู่ในทุ่งเนี่ยมันคุมไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องมือในการคุมน้ำในทุ่งนั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมท่วม เมื่อไหลลงมานะครับมาถึงเอาสุโขทัย ตรงกลุ่มสุโขทัยเนี่ยนะฮะพื้นที่มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กในขณะที่สามเหลี่ยมใหญ่คือทุ่งเจ้าพระยา สามเหลี่ยมเล็กเอาปลายลงนะพอมาถึงสุโขทัยน้ำก็เทอขึ้นเพราะมันเป็นสามเหลี่ยม นะครับพอไหลมาถึงทุ่งเจ้าพระยานะครับกรุงเทพก็เป็นปลายสามเหลี่ยมก็เทอต่อตกลงในช่วงนั้นนะครับหกเดือนมีน้ำเทอสองจุดคือจุดหนึ่งสุโขทัยคือสามเหลี่ยมเล็กจุดหนึ่งที่กรุงเทพคือสามเหลี่ยมใหญ่เมื่อลงมาถึงกรุงเทพเป็นช่วงพฤศจิกาธันวาน้ำทะเลขึ้นสูงสุดประจำปีการระบายก็ยากนั่นคือสาเหตุธรรมชาติล้วนๆนะครับเทวดาหน้าไหนก็ต้องเจอหน้าอย่างนี้โอเคนะครับตอนนี้ไอ้ที่เรามาถกเถียงกันเมื่อสักครู่นี้นะผมเรียนแล้วว่าท่านอย่าโกรธผมนะครับ ผมเนี่ยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยสิงหาคม นะครับสิงหาคม สิงหาคมเนี่ยน้ำในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นะครับ จะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวจะมี ภาพขึ้นมานะครับ ฝนเริ่มตกแล้วแล้วก็ตกมากขึ้นมากขึ้นคือช่วง ท่านคงจำได้นะช่วงที่เราหาเสียงฝนตกมากเหลือเกินฮะเวลาไปปลาใสฝนก็ตกเอาตกเอานั่นคือช่วงสี่ร้อยเท่า พอผมพวกผมเป็นรัฐบาลปุ๊บนะครับฝนก็ตก บนเขื่อนเลย นะครับผมเป็นคนห้ามไม่ให้ปล่อยน้ำผมพูดโทรศัพท์ท่านประชานั่งอยู่ข้างๆผมผมพูดกับผู้ว่าการไฟฟ้าว่าอย่าเพิ่งปล่อยมาได้ไหมข้างล่างเนี่ยน้ำมันเต็มแล้ว ผลสุดท้ายผมก็ประวิงได้เฉพาะที่เขื่อนภูมิพลแต่ไม่สามารถจะประวิงที่เขื่อนสิริกิติ์ได้เพราะผู้ว่าบอกว่าถ้าท่านไม่ให้ปล่อยเขื่อนพังท่านรับผิดชอบผมจะไปรับผิดชอบได้ไงครับน้ำต้องสองหมื่นกว่าล้านก็ต้องทยอยนะครับตอนนี้เอาใหม่นะครับ การปล่อยน้ำ เรากำลังพูดกันว่าใครปล่อยน้ำใครไม่ปล่อยน้ำนะครับ ในระยะที่ผมเป็นรัฐบาล ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้และอนาคตนะฮะถ้าท่านอนุญาตนะครับ มันปล่อยไม่ได้แล้วนะครับจากเขื่อนเมื่อกี้ผมเรียนแล้วนะฮะผู้ว่าโทรมาขออนุญาตปล่อยน้ำผมบอกไม่ได้เพราะข้างล่างมันเต็มแล้วไม่ให้ปล่อยเขาบอกถ้าปล่อยถ้าไม่ปล่อยพังท่านรับผิดชอบ ผมก็ต้องให้เขาทำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงผมเป็นรัฐบาลปล่อยน้ำจากเขื่อนไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับเพราะมันท่วมไปแล้วข้างล่าง ทีนี้ถ้าจะปล่อยแล้วครับปล่อยเมื่อไหร่ และปล่อยอย่างไร การปล่อยน้ำจากเขื่อนนะครับปล่อยได้สูงสุดเท่าที่ลำน้ำใต้เขื่อนจะรับได้เพราะถ้าปล่อยมากเกินไปมันก็ล้นลำน้ำนะครับสำหรับเขื่อนภูมิพลผมคิดว่าผมคงไม่ผิดเท่าไหร่เขาใช้ ความสามารถของลำน้ำ ที่บรรพตพิสัยนครสวรรค์นะครับซึ่งตรงนั้นรับน้ำได้ หนึ่งพัน ถ้าปล่อยมามากกว่านั้นนะครับตั้งแต่บรรพตขึ้นถึงเขื่อนภูมิพลทั่วหมด ถ้าที่บรรพตนะครับได้พันคิวเซกถามว่าเขื่อนภูมิพลปล่อยน้ำได้วันละเท่าไหร่ วันละแปดสิบล้านคิวท่าน วันละแปดสิบล้านคิวแปดสิบล้านคิวถ้าผมต้องการจะปล่อยน้ำพร่องน้ำนะครับเพื่อรองรับน้ำฝน ผมต้องใช้เวลาร้อยวัน นะฮะคือ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ล้านนะฮะเพื่อให้เขื่อนภูมิพลเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจะต้องปล่อยอย่างนี้นะครับคือวันละเจ็ดสิบล้าน ตามสภาพลำน้ำที่เก็บได้ร้อยได้พันคิวเซกผมต้องใช้เวลาสามเดือน สามเดือนผมสิงหาไอ้ สิงหาเป็นรัฐบาลฮะก็ต้องเริ่มปล่อยน้ำตั้งแต่เมษาถามว่าเมษาใครเป็นรัฐบาล ผมยังหาเสียงกระดอกกระดอกอยู่เลยท่าน เมษาเป็นช่วงที่หาเสียงเป็นช่วงที่อาจจะรู้ผลแพ้ชนะอะไรกันสักอย่างแล้วขนาดนั้น ถ้าช่วงนั้นจะโทษว่า เราท่านก็ต่างหาเสียงก็ว่าได้แต่ไอ้ที่จะให้พวกผมไปสั่งนะไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดกันด้วยกฎหมายนะฮะคนที่สั่งได้ในขณะนั้นคือรัฐบาลในขณะนั้น ผมไม่เอ่ยชื่อนะใครนะฮะเห็นไหมฮะถ้าจะพร่องถ้าตั้งใจจะพร่องน้ำ ให้เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับน้ำพายุถ้าคาดว่าจะมีซึ่งไม่มีใครรู้นะฮะว่าจะมีหรือไม่มี ต้องเริ่มกระทำแต่เมษาซึ่งพวกผมทำไม่ได้เพราะยังไม่ได้เป็นรัฐบาล มาเป็นรัฐบาลเดือนสิงหา ทำไม่ได้ครับลงมาทั่วหมดและได้ห้ามไม่ให้ทำ แต่มันก็ไม่มีทางเลือกนั่นคือเหตุผลที่น้ำท่วมเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าใครรับผิดชอบท่านก็ไปคิดเอาแล้วกันผมพูดทางเทคนิคแท้ๆนะตามข้อเท็จจริง ก่อนหน้านั้นไปสองปีนะครับปีห้าสามก็ดีห้าสองก็ดีในขณะที่ท่านเป็นรัฐบาล ท่านจะเห็น ตัวกราฟนะครับว่าไม่เห็นขึ้นมาสักทีนะฮะ นะครับท่าน ดูไปก็ปวดหัวนะฮะ ดูกราฟไปเนี่ยนะครับเนื่องจากมันไม่มีสภาพธรรมชาติหลังเมษาแล้วมันก็ไต่ขึ้นตึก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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ปีนั้นเนี่ยนะครับสีแดงท่านจะเห็นนะฮะ ตรงที่ขีดแดงๆเนี่ยนะครับมันพุ่งพรวดขึ้นไป ช่วงนั้นแหละครับช่วงเลือกตั้งแล้วก็เห็นผลเลือกตั้งผมมาเป็นรัฐบาลโน่นครับไอ้น้ำเงินสุดท้ายนะครับขึ้นไปจ่อข้อหอยแล้วก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะนั้นผมก็เรียนท่านนะครับ ว่าเรื่องมันเป็นด้วยประการชนิดนะครับผมขี้เกียจบอกว่าท่านเป็นคนทำอ่ะ แต่ท่านจะบอกว่าผมเป็นคนทำไม่ได้เด็ดขาดก็เท่านั้นเองนะครับในเรื่องนี้นะฮะ ข้อสอง ท่านบอกว่านายกไม่ได้ดูแล นะครับ คือ ตอน ตอนสปกเนี่ยนะครับท่านนายกก็มาอยู่กับเราตลอดนะครับเนี่ยผมสองคนอยู่เนี่ยนะฮะท่านก็มาอยู่ตลอดเพราะต้องใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีนะฮะตอนนั้นในชั้นต้นเนี่ยใช้อำนาจตามพระบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ตอนหลังนะครับก็มาใช้กฎหมายปภนะฮะเพราะท่านอยู่ตลอด กรรมการท่านก็เกี่ยวข้องตลอดนะนะฮะ ท่านเป็นประธานสบอชเป็นประธานกยนอะไรอย่างเงี้ยนะท่านสาธิตก็บ่นบอกโอ้โหตัวเลขไอ้ตัวย่อมันเยอะแยะมันก็ท่านก็ต้องพยายามจำแล้วกันนะมันเป็นอย่างนี้เองครับนะแต่ว่าไอ้ชื่อทั้งหลายแหล่นี่นะฮะมันมีความหมายแตกต่างกันนะผมเล่าให้ท่านฟังกันแล้วกันนะฮะ ไอ้สปกเนี่ยมันตั้งมาเพื่อเผชิญเหตุนะฮะ พอถึงกย กยนเนี่ยนะฮะก็ มาทำแผนเพื่อกู้เงิน นะครับพอกบอนี่ผมเป็นคน implement เป็นคนทำโครงการเพราะฉะนั้นแต่ละชื่อเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่มีอีกอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ท่านยงยุทธเป็นประธานคือไปช่วยราษฎรโอเคนะก็ก็มีหลายชื่อหลายหน้าที่นะฮะทำงาน เชื่อมกันบ้างมีระยะห่างบ้างนะฮะแต่ผมยืนยันว่าท่านนายก อยู่ดูแลนะครับกับเราตลอดเวลาแล้วเมื่อเราใช้ระบบ single command นะฮะมันเป็นอำนาจท่านนะผมก็เป็นรองนะครับเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะไม่อยู่หรือไม่ดูแลนะครับ ข้อสามนะครับ ท่านสาธิตบอกว่าความจริงท่านประชาจะเป็นคนตอบไปซ้ำนะว่าตั้ง สปกมาทำไมตั้งแล้วก็วิ่งหนีน้ำนะครับก็ตอบไม่ยากน้ำมันท่วมอ่ะใครจะไปคิดครับว่าน้ำท่วมจะท่วมดอนเมืองนะฮะชื่อมันดอนเมืองก็น้ำไม่ท่วมแต่ผมเนี่ยแหละเป็นคนบอกนะว่าน้ำจะท่วมดอนเมืองผมมาถูกด่านะแล้วก็ท่วมดอนเมืองนะครับก็ท่วมท่วมก็หนีก็ธรรมดาฮะไม่ใช่ความผิดความถูกของใครความผิดความ นะฮะไม่ไม่ใช่แปลว่าสปกทำงานไม่มีประสิทธิภาพไม่ใช่นะครับที่ต่อไปนะฮะท่านบอกว่าปราจีนน้ำท่วมไหนเอาเงินแสนสองไปใช้เลยยังไงผมเรียนท่านนะฮะ เงินแสนสองใช้ในการซ่อมแซม สิ่งก่อสร้างสืบเนื่องจากน้ำท่วมใหญ่เนี่ยเป็นวงเงินประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีซ่อมพวกซ่อมประตูน้ำขุดลอกคูคลองซื้อรถซื้อลาอะไรเยอะแยะนะครับที่ประจินท่านก็บอกแล้วนะฮะว่าเอาไปขุดลอกนะครับทีนี้วันนี้ประจินเนี่ยนะครับมันเป็นการน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปี วันนี้นะครับที่จริงแล้วผม expect ว่าจะลดเมื่อวาน ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีก็มาบอกผมบอกปลอดประสบมันยังไม่ลดนะผมบอกเดี๋ยวขอรออีกวันหนึ่งเมื่อเช้าก็ถามไปนะฮะก็ได้ความว่าน้ำจากเขาใหญ่มันมาถึงพอดีนะครับมันมาจากเรียกกับ
ท่านท่านรองนายกสักครู่ฮะ เชิญท่านประเสริฐประท้วงเรื่องอะไร
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมนายประเสริฐพงษ์สุวรรณศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานนะคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่ทราบว่าเวลาตัวเองหมดแล้ว ท่านประธานเมื่อวานนั่งบนบัลลังก์ท่านประธานพูดเองว่าถ้าเวลาของคณะรัฐมนตรีหมดจะไม่พูดวันนี้ท่านประธานดูฮะตั้งแต่เก้านาฬิกามาเริ่มประชุมเนี่ยเราประชุมตรงนะครับวันนี้เพราะเราเราไม่ได้ตีรวนตกลงกันคนมาไม่ครบเราก็ยินดีจะอภิปรายเพื่อให้งานมันราบรื่น บัดนี้ใช้เวลามาสองชั่วโมงสิบห้านาทีฝ่ายค้านเพิ่งใช้เวลาอภิปรายได้หกคนหนึ่งชั่วโมง คณะรัฐมนตรีเนี่ย กับรัฐบาลรัฐบาลก็อภิปรายนิดเดียวคณะรัฐมนตรีเองใช้ไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว เท่ากับฝ่ายค้านเลย แล้วเวลาของท่านก็หมดแล้วด้วยสี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่รวมท่านณัฐวุฒิ ยังไม่รวมรองนายกปลอดประสบที่พูดท้ายสุดเนี่ยท่านปิดเวลาใช้ไปสามชั่วโมงยี่สิบสามนาทีแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ หน้าที่ของฝ่ายค้านยังเหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมง ท่านต้องรู้จักเวลาของท่านท่านต้องรู้จักกระชับ ไม่ใช่แล้วแต่พูดไม่ใช่ว่าศักดิ์ของรัฐมนตรีจะพูดอะไรก็พูดได้ไม่
เอ๊ะท่านประเสริฐ เอางี้ ท่านไม่ต้องประท้วงท่านฟังผมก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ประธานเขาประท้วงเนี่ยผมต้องวินิจฉัย ท่านจะไปประท้วงซ้อนที่ท่านประสิทธิ์คืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้ตรวจสอบ ถ้าเดี๋ยวให้วิปรัฐบาลตรวจสอบเป็นเรื่องเวลา ตรวจสอบเวลาผมยังไม่ทราบว่าหมดไม่หมดเจ้าที่ไปส่งผม คือคืออย่างนี้ท่านประเสริฐเดี๋ยวให้ผมตรวจสอบนิดหนึ่งก่อน ให้ผมว่าเลยไม่ได้ตรวจสอบไม่ดีท่านท่านก็สรุปนิดนึง ท่านประสิทธิ์ประท้วงอะไรฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยชิสะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมประท้วงผู้ลุกขึ้นมาประท้วงเมื่อกี้นี่เรื่องเวลา เราได้คุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วและเราได้ตกลงกันแล้วทีนี้ของฝ่ายรัฐบาลก็อยู่อยู่ในกรอบยังไม่หมดเวลาฝ่ายเขาก็อยู่ในกรอบของเขาประเด็นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
คืออย่างนี้ท่านประสิทธิ์ผมกำลังตรวจสอบท่านได้ยินไหมเมื่อกี้กำลังให้ตรวจสอบให้วิปตรวจสอบท่านจะตรวจสอบแทน ก็ประเด็นนี้รู้แล้วครับไม่เป็นไรผมให้วิปตรวจสอบ ท่านท่านประสิทธิ์เสียเวลาฮะเนี่ยก็ประท้วงกันต่อไปต่อมาแล้วรัฐมนตรีไม่ต้องไปตอบท่านนั่งลงไม่เอาละให้ผมไปตรวจสอบก่อน ฮะเชิญรัฐมนตรีต่อ ผมจะตรวจสอบผมจะตรวจสอบท่านประเสริฐ ก็ผมรีบยังไงท่านนั่งลงเนี่ยเชิญนะท่านท่านปลอดครับท่านประสบครับ กระชับหน่อยนะ
ครับขอบคุณท่านประธานนะท่านฟังผมได้ประโยชน์นะเชื่อนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าขาดเหลือเดี๋ยวให้รัฐมนตรีคนอื่นเขาถอยไปก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมเป็นรองนายกอ่ะนะครับเอาเอาต่อนะครับ เมื่อ <laughs> ท่านจะโกรธเลยผมเห็น เห็นเห็นพูดโมโหกันก็อย่าไปโมโหเลยนะครับผมก็ไม่ได้อะไรกับท่านหรอกนะครับแหมท่านก็เอานะฮะขออนุญาตท่านครับ ผมกำลังจะเรียนนะฮะว่าที่ที่ท่านตำหนิว่าเงินหมื่นสองเนี่ยไปขุดลอกแล้วเนี่ยทำไมน้ำยังท่วมปราจีนผมก็อยากจะเรียนว่ามันเกิดจากฝนตกมากที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปีนะครับมันมาจากน้ำฝนนะแล้วก็น้ำที่ท่วมอยู่ขณะนี้มันปริปริมาตรน้ำเนี่ยประมาณแปดร้อยล้านนะฮะลูกบาศก์เมตรที่ขุดลอกเนี่ยนะครับมันนิดเดียวเพราะฉะนั้นจึงท่วมแต่ผมขอกราบเรียนว่ายังไงเสียนะครับใน สองสาม วันเนี่ยน้ำคงจะลดแน่นอนนะครับตอนนี้ข้อต่อไปนะฮะท่านบอกว่า สามแสนห้าหมื่น เนี่ยใช้สเปซสปะ นะครับไม่เห็นเป็นประโยชน์อะไรผมอยากเรียนว่าใน สามแสนห้าหมื่น เนี่ย สามหมื่น ได้ถูกใช้ไปด้วยกระทรวงคมนาคมนะครับได้ไปยกถนนนะจำนวนความยาวประมาณพันกว่ากิโลเมตรถนนเนี่ยนะครับขณะนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้แล้วนะครับในแง่การป้องกันน้ำท่วมถ้าเงิน สามหมื่น ล้านเนี่ยนะครับไม่ให้กับกระทรวงคมนาคมเพื่อไปยกระดับถนนวันนี้นะครับทุ่งเจ้าพระยาบางแห่งอาจจะมีปัญหาแล้วนะฮะก็อยากกราบเรียนท่านรัฐมนตรีสาธิตว่าก็เป็นประโยชน์นะครับในระดับหนึ่งแต่ยังเสร็จไม่หมดผมพูดเรื่องการยกระดับถนนและทำ barrier นะครับข้อที่หกนะครับ เอ่อ เรื่องท่านบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมมโหฬารผมอยากเรียนยืนยันนะครับว่าขณะนี้เนี่ยก็เฉพาะปราจีนนะครับเฉพาะภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าน้ำท่วมเพราะว่ามากกว่าสถิติปกติ ในรอบ ยี่สิบหก ปีผมได้กราบเรียนแล้วนะครับข้อสองสำหรับภาคอีสานเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับตกมานั่นแหละดีแล้วนะครับก็จะเดือดร้อนเป็นบางจุดเท่านั้นสำหรับภาคเหนือไม่มีปัญหานะครับสำหรับภาคกลางเนี่ยจะมีปัญหาก็เฉพาะตามลำน้ำเท่านั้นขณะนี้นะครับการระบายน้ำยังอยู่ในขีดความสามารถของลำน้ำยกเว้นพื้นที่ต่ำมากๆนะครับ ข้อสุดท้ายเรื่องการเตือนภัยอันนี้ผมต้องขอกราบขอขอขอวิงวอนท่านนะฮะ คือท่านพูดมาก็อาจจะหวังดีท่านบอกว่าเตือนภัยเตือนกันจริงหรือเปล่าจนประชาชนจะต้องเตือนกันเอง ผมอยากขอความกรุณานะครับอันนี้เป็นหน่วยงานสิบกว่าหน่วยงานที่เขาทำด้วยกันนะครับอยากให้ประชาชนนะครับฟังราชการให้มากนะครับแล้วก็เชื่อเพราะเป็นความปลอดภัยหน่วยการเหล่านั้นเขาไม่ใช่อยู่ในเรื่องของการเมืองนะครับเขาก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเวลานะฮะแต่ถ้าท่านจะช่วยกันเตือนเฮ้ยมาไปช่วยกันยกเยอะอะไรก็ก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าเชื่อทางราชการไปนะครับสิบสองหน่วยเนี่ยนะฮะเขาแม่นยำมากก็กราบเรียนท่านสาธิตไว้แล้วก็ที่ผมพูดมาท่านก็อย่าโกรธผมเลยผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะฮะเนื่องจากท่านพูดมาผมก็ต้องตอบไปตามข้อเท็จจริงก็กราบขอบพระคุณครับ
เชิญท่าน